บอสโจยมนินทร์ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเคลื่อนไหวแล้ว หลังลูกข่าวน้องชูใจย้ายเข้าไหทองคำครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก่อนหน้านี้สองสามมือที่แล้วนะครับผมเฮาในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้หูข่าวว่าน้องชูใจนี่ได้ไปล่าบอส
แม่นค่ะ
อ่า ว่าจะไปดูแลแม่แม่ป่วยนะครับก็ได้ประกาศลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะ
แม่น
แล้วที่นี่เมื่อวานนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้โพสต์ว่าสาวหมอลำชอช้างสีบินตรงเขาไหมืออื่นเศร้าก็คือมือนี่นะครับผม
อ่า ก็ได้โพสต์ แม่น มื้อนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายสรุปแล้วก็คือเฉลยแล้วว่านักร้องสาวหมอลำชอช้างคนนั้นคือน้องชูใจหรือว่าน้องแคท
น้องชูใจ น้องแคท ค่ะ
กัลยาณี
ค่ะ
อ่าหรือว่าชูใจสมัยก่อนชื่อชูใจเนาะ
แม่นค่ะ
เอ้าว่าจังไดตอนแรกเขาไปนั่งเบิ่งสัมอ่าเขาเอ่ยอย่างนะ
อืมสัมภาษณ์อาจารย์ประจักษ์ชัยแม่นบ่อ่าเพิ่นก็ได้เปิดทางเป็นทางการเนาะว่าน้องชูใจน่ะ
อ่าเพิ่นไล่สดอืม ครับ
มาอยู่ไหทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง
ครับผมอ่า
อ่า แล้วล่าสุดเพิ่นก็
แล้วส่วนเรื่องเรียนน้องก็บอกว่าน้องเรียนต่อแล้ววันนี้เพิ่งมีข่าวดีเรื่องเรียน
อืม เรียน ค่ะ
น้องอ่าเพิ่งได้รับประกาศว่าน้องสอบผ่านรอบแรกนะครับในการสอบข่าวครุศาสตร์เนาะครุศาสตร์ไอ้ราช่ภัฏอืม
ใช อืม
แล้วก็เหลือสอบสัมภาษณ์อีกรอบนึงส่วนมาดูแลแม่นะครับน้องก็บอกว่าก็แม่ป่วยจริงๆไม่ได้โกหก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีหลายๆคนตั้งคำถามเข้าไปไง
ก็เลยแจ้ง ตั้งคำถาม เพราะว่าส่วนมากจะว่าโกหก
อืม
ทำไมไม่บอกกันตรงๆแล้วทีนี้น้องก็เพิ่งมารู้เหมือนว่าเพิ่งมารู้ตอนที่อาจารย์เพิ่นโทรมาเนาะ
อืม อืม
อาจารย์ประจักษ์ชัยโทรหา
อืม ตอนแรกน้องก็คิดว่าน้องสิออกมาแล้วก็สิตั้งใจเรียนแล้วก็ดูแลแม่อาจสิรับงานเสริมไปแน่แต่ที่นี่เหมือนมีโอกาสเหมือนที่สาวกูบอกเมื่อกี้ว่าได้รับสายด่วนจากทางผู้หลักผู้ใหญ่อ่าโทรเข้ามาตอนแรกก็ยังบ่เชื่อเด้
อืม ตั้งใจเรียน แมน มีโอกาส จากอาจารย์ แมน แมนค่ะยังนึกว่าคอนเตอร์
ยังบ่เชื่อคิดว่าเป็น call center จนได้ add ไลน์ add หยังกันมาคุยกันอ๋อโอเค
แมน อ๋ออ่าอ่า
เป็นอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก็เลยได้
เป็นอาจารย์แมน ก็เลยได้ดีลกัน
นี่ล่ะ
ก็เลยได้ไปหาอาจารย์อยู่กรุงเทพอืมแล้วน้องได้เปลี่ยนฉายาใหม่ละเด้เพราะว่าแฟนคลับเรียกร้องอยากให้เปลี่ยน
อืม ครับผมอ่า ครับผม อืม
อ่า แฟนคลับอยู่ในวงสาวน้อยเก่าอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็บอกว่าเออให้น้องเปลี่ยนไปเถอะ เพราะว่าอ่า
อืม
จากที่ฉายาที่น้องได้รับ ได้รับตอนที่อยู่สาวน้อย
อันนั้นบอสโจตั้งให้
แมนว่าโจตังไฮ
พอใหญ่แล้วเอ๊ะจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่า
ค่ะ แล้วน้อง
ล่าสุดนะครับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้ตั้งฉายาใหม่ให้น้องแล้วว่า
จากกระชัย น้องขวัญใจ
ขวัญใจไหทองคำนะครับผมอ่าตอนคือเขาไหทองคำ
ไหทองคำค่ะ อ่า เขาไหทองคำซ้อมร้องเพลงใช
เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วเน่าะอืม่
ใช อื
แล้วเมื่อกี้เราก็ได้ไปนั่งเบิ่งไลฟ์สดของอาจารย์ประจักษ์ชัยเนาะก็มีคอมเมนต์เห็นต่างต่างๆนานาเข้ามาอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้เว้าในคอมเมนต์อยู่ว่า
ม นางเมืองไรโซอาจารย์ อ่า ว่า
คือไม่อยากให้ทัวร์มาลงน้อง
ไม่อยากให้ทัวร์ลงแมนค่ะ
อ่าบ่อยากให้มาว่าน้องแบบนี้ใช่ไหมน้องก็มีเหตุผล
ทุกใช่ทุกคนก็เหมือนมีมีอนาคตที่แบบมีอะไรที่แบบต้องเดินหน้าเนาะเออ
อืม อืมอืมอืมน้องก็มีเหตุผลส่วนตัวของน้อง
มีเหตุผลใช่
และเหตุผลที่ให้บอยไปตอนแรกน้องก็ให้ไปอย่างนั้นจริงๆแต่ที่นี่อันนี้ไม่ได้ดีลกันไว้ก่อนแล้วกะเหมือนว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยไปเห็นโปรไฟล์เหมือนมีผู้ใหญ่มาแนะนำอาจารย์
ใช่ ใช่ อ่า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 
แล้วกะเหมือนเออเอาโอเคโอกาสมันมาถึง
ไปฟังเพลงไปหยังโอกาสอ่าก็เลยขวาน้องมาอยู่ไหทองคำน้ำจังซี่แหม
อืม แล้วน้องแคทเนี่ยน้องชูใจเนี่ยกะ
ได้ให้โอกาส
ประมาณว่าโอกาสมาถึงแล้วเราก็ต้องไขว่คว้าไว้แหม
โอกาสมาถึงแล้ว ใช
จั่ง่ซี้
เผื่อวันหนึ่งมันเป็นวันของเราประมาณนี้แหมอ่า
อืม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 ประมาณนั้นล่ะครับ
นั่นแหละประมาณนั้น แล้วล่าสุดบอสโจเพิ่นออกมาว่าจั่งใด
อืม อ่ะบอสโจบอสโจนะครับ หลังจากบอสโจก็ได้ทราบข่าวนี้บอสโจก็ได้ออกมาไลฟ์สดในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ ใช่
ช่องใหญ่เลยนะ
ใช่
ได้บอกถึงประเด็นนี้ล่ะเพราะว่าแฟนคลับแฟนเพลงกับเขาไปเรียกร้องใครคืออยากฮู้
อืม แม่น
เพราะมันเป็นรายการของบอสโจอยู่แล้วรายการอยากคุยอยากเคลียร์มันบอดีเดเออคุยกันมาหลายๆรอบ
อยาก ใช่ อยากรู้ว่าบอสโจจะตอบตรงกันไหมกับอาจารย์
อ่า อืม
อย่างนี้อาจารย์ก็ใช่
อ
เอือว่าเป็นจังใดกันแน่
ม
ได้คุยได้อิหยังกันบ่ได้ดีลได้โทรหากันหลังไมค์บ่ว่าน้องชูใจจะมาอยู่นำจังซี่แหม
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
อ่า
บอสโจได้เริ่มประโยคเลยก็บอกว่าเพิ่งกับเพิ่งทราบข่าวคือกัน
ประโยค ภาษาข่าว
พร้อมๆกันกับแฟนคลับ เอฟ ซี นี่แหละ แต่มือน้องมาล่าน้องก็บอกเหตุผลประมาณที่เฮารับรู้กันนี่แหละครับว่าน้องจะออกไปเรียนจะดูแลแม่บอกแค่นั้น
ค่ะ แม่นแม่นก็รับรู้คือกัน แม่นค่ะ
อ่าแต่บอสโจก็รู้แค่นั้นบอสโจก็ย้ำบอกว่าบ่ได้ดีลกัน ไม่ได้คุยกันหลังไมค์กับอาจารย์ประจักษ์ชัยเลยแต่ว่าบ่อสโจกับอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยคุ้นเคยหูจักกันดี
ค่ะ ใช
แต่ในเรื่องนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยยังไม่ได้ทักมาหาบอสโจ
ยังไม่ได้โทร ค่ะ
ยังบ่ได้คุยกันการส่วนโต
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วสิมาว่าดีลกันลับหลังรอเอ่อหลังไมค์บ่แม่นบอสโจว่าบ่แม่นบ่มีนะครับ
บ่มีอืม แม
อืม
่ นบ่ได้บอก
แล้วก็อ่ะเว้าถึงประเด็นนี้ล่ะว่าการที่น้องสิลงนี่น้องบ่ได้มีสัญญา
อืม แม่นค่ะ
บอสโจบอกว่าศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยน้องใหม่แต่ดาวเซตหลังๆเนี่ยเซตใหม่ๆเนี่ยที่ปั้นขึ้นมาใหม่เนี่ย
หลายคนอืม
หลายๆคนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยยังบ่ได้เซ็นสัญญา
ใช่
ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นสัญญาสัญญาใจกัน
ใช่ แม่นค่ะ
อ่าประมาณว่าดูใจกันไปก่อนอืมดูใจกันไปก่อนว่าผู้ใดสิสู้ซ้ำใดผู้ใดสิเป็นจังใดเออ
ดูใจ อืม แม่น
แล้วบอสโจว่า
ผู้ใดสิปั้นเจ้าของเป็นจั่งใดเออ
แมนการสร้าง
กระตือรือร้น
การปั้นนี่เฮาต้องมีกระแสของเฮาเองเฮาก็ต้องพยายามผลักดันเจ้าของขึ้นมาบ่แม่นว่าสิให้แต่หัวหน้าเพิ่นปั้นผลักดันตลอดเป็นไปบ่ได้
แม่นเราต้องอือแม่นค่ะ มา แม่นคนเท่าใดคนเนาะอยู่ในนั้น
อ่าแม่นครับผมอ่ะก็ต้องเบิ่งกันไป
อืม
แต่ว่าบอสโจก็บอกว่านี่กลับไปก็สิได้ไปประชุมได้ที่นี่
แม่นค่ะ
ว่าเคสนี้ก็อาจสิมาเป็นตัวอย่างให้ก็ได้ หรือว่าสิได้ไปคุยเรื่องสัญญาแล้วว่าจะมีใครจะเซ็นสัญญาหรือว่าอะไรยังไงไหม
อืม จะเซ็นสัญญาไหม อืมเพราะน้องก็อยู่กับ
อืม
ปีหนึ่งไหม หรือว่าเอ้ยเกือบปีเนาะเพราะว่ามาหลังน้องอีกสองเดือน
เกือบปีเกือบปี มาหลังจากน้องอิงสองเดือนอืมอยู่เกือบปีแล้วก็
อ่า อืม แม่นค่ะ
อ่ะก็เคารพในการตัดสินใจของน้องเนาะแต่น้องก็ได้ย้ายไปอยู่ไหทองคำแล้ว
น้อง ใช่
ตอนนี้ก็
อืม
บอสโจก็บอกแล้วว่าน้องก็บ่แม่นศิลปินของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว
ค่ะ
อ่า ประมาณนี้ครับ
ศิลปินย้ายค่าย
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่บอสโจก็บอกว่า
อืม
ยังศิลปินรุ่นใหม่ๆยังสิเนาะที่อ่าอยากจะเดินตามความฝันที่เขามาอยู่กับบอสโจ ทุกคนล้วนมีความฝันทั้งหมด
ใช่
บางคนกับฝันว่าอยากจะดังเหมือนพี่อุ๋งอิง บางคนก็บอกว่ามีอุ๋งอิงเป็นไอดอลหลังๆมาสิหลังๆมากกับบางซี่อ่าแต่ว่าบอสโจก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าบางคนนะครับผมหรือว่าดวงหรือว่าวันเวลามันยังไม่มาถึง
มันยังไม่มาถึงอืม
สี่เฮ็ดให้ดังปุ้งปังเหมือนอุ๋งอิ๋งเลยก็เป็นไปบ่ได้แต่เคสของอุ๋งอิ๋งคือเป็นเคสพิเศษจริงๆเป็นคนพิเศษอีห่ลีที่เข้ามาแล้วดังเลยหาไม่มีแล้วมีคนเดียวในรอบหลายๆสิบปีมีอุ๋งอิ๋งคนเดียวแล้วใครจะมาวันเดียวสองวันจะมาดังเหมือนอุ๋งอิ๋งเลยมันก็เป็นไปได้ยาก
แมน ใช แมน แมน แมนค่ะอืม
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องสะสมเขาเอิ้นว่า
สะสม
ประสบการณ์ฐานแฟนคลับเนาะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเอาเบิ่งหมอลำสมัยก่อนสาวกูกว่าสิมาดังเลยเป็นนางเอกหมอลำนี่เพิ่นเต้นเพิ่นลำตั้งแต่เป็นแดนเซอร์เป็นหยังมาตั้งแต่สิบปียี่สิบปีพู้นเด้เนาะอืม
ประสบการณ์อ่าแมนค่ะ ใช่ แมนแมน แมน เก็บเกี่ยวประสบการณ์มานานถึงจะได้เป็นถึงจะได้ดังอะนะแล้วก็เฮ็ดเพลงมาเท่าใดเพลงจังสิมาบูมจังสิแหมอ่าแต่เดี๋ยวนี้มันหายากไงที่แบบว่ามาปุ๊บดังปั๊บอย่างเงี้ยเราต้องสร้างตัวตนของเรา
แม่น อืม อีหลีครับผม อืม
เราต้องแบบแสดงประสิทธิภาพแสดงความสามารถให้เห็นเนาะเออแล้วก็ออกหน้ากล้องบ่อยๆอะไรอย่างงี้หรือว่ามีช่องมีอะไรส่วนตัวออกมาทักทายแฟนคลับ
อืม อืม แม่นครับ
อย่างอย่างเราทำข่าวบ่อยๆอย่างนี้ไงเออเราต้องแสดงตัวตนนั่นแหละค่ะ
อืม อืม ครับผม แล้วก็เหมือนกับอ่ะเหมือนที่บอสโจบอกอะเนาะว่าก็ย้ำบอกว่าน้องบ่ได้มีสัญญาน้องชูใจนะครับบ่ได้มีสัญญา
อืม อืม แมน ค่ะ
อ่า
อ่า เอฟ ซี คนนี้ก็บอกว่าศิลปินย้ายค่ายเป็นเรื่องปกติในเมื่อไม่มีสัญญาผูกมัด
ครับผม
และก็ได้มาลากับหัวหน้าแล้วเออ
อืม
ก็น่า แต่ก็น่าจะบอกกันตรงๆว่าอยากไปอยู่ที่อื่น ไม่น่าจะเอาเรื่องไปเรียนต่อหรือดูแลแม่มาโกหกบอสโจและก็ เอฟ ซี อันนี้ก็คือ คือ เอฟ ซี ไม่ค่อยพอใจเรื่องนี้
อืมอ่ะอ่ะอ่ะขอเอานิดนึงว่าบอสโจบอกถึงเรื่องนี้อยู่
อ่า อืม อ่าบอกถึงอยู่
ศิลปินที่ยังอยู่ตอนนี้ก็สร้างนะศิลปินที่ยังอยู่ตอนนี้ที่ยังบ่มีสัญญานี่บอสโจบอกว่าเนี่ยคันอยากไปนี่ย่างมาบอกเลย
เขาบอกตรงใช่ไหม บอกตรงๆแม่นบ่บอกเหตุผลอืม
บอกเหตุผลตรงๆบอสว่า กะบ่ห้ามคันว่าคุณจะไปแล้วคุณคิดว่าทางตรงนั้นเป็นทางที่แบบว่าสิเฮ็ดให้เราเติบโตเฮ็ดให้เราดีเราตัดสินใจดีแล้วบอสก็บ่ห้ามแต่ก็ขอให้บอกกันตรงๆบอสว่าจังซี่นะครับขอให้บอกกันตรงๆบ่ห้าม
ดีแล้วเติบโตแล้วอื ม อ่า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  นี่แหละ นี่แหละ
อืม
เหตุผลที่แบบว่า มันก็เลยเจอ มันไม่รู้ว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริง มันก็เลยเจอทัวร์ลงไง
อืม
เอฟ ซี ก็เลยแบบว่าแต่ละคน
อืม
แต่ละคนคือพูดเสียงเดียวกันก็คือแบบว่าทำไมไม่บอกกันตรงๆ ทำไมไม่บอกดีๆ
อื ม
ทำไมเอาเรื่องแม่มาพูดอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยแบบมีดราม่าเว้าอยู่บ่เศร้าแหม
อืม อืมอืมอืม
อืม นั่นแหละ
อ้าวนั่นแหละครับอ่ะถ้าเป็นผู้ใดอยากจะฟังเรื่องเล่าเต็มๆทั้งเบิร์ดเนาะสาวกุ้งเนาะให้ไปฟังที่
อืม แมนค่ะ
Facebook อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก่อนที่ได้เล่าถึงเรื่องเล่านี่ตอนที่น้องเขามา
แมน ใช่
แล้วก็ไปฟังที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็น
สาวน้อยเพชรแพง คุย
รายการของบอสโจคุยกันวันละหลายรอบ
คุยกัน คุยกันวันละหลายประเด็นถามกันมาเยอะก็คือถามกันมาเยอะเรื่องนี้แหละค่ะอ่าบอสโจก็ได้พูดหมดเปลือกเลยค่ะ
อ๋อหลายๆประเด็น อืม อืมฮึอ่า ครับผมถ้าจะไปฟังรายละเอียดเต็มๆนะครับเข้าไปฟังทั้งสองช่องนี้เนาะอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจยมนินทร์นะครับผมเป็นเรื่องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่กำลังเป็นประเด็นกำลังเป็นกระแสกันเลยอืม
เอาไปฟังเลย แมนค่ะ แมนค่ะ ที่เกิดขึ้นอ่า ที่ประเด็นใช่ อ่ะ
นี่แหละเราสองคนก็ได้หยิบ บางช่วงบางตอนมาบอกให้ฟังเอาที่เท่าที่จำได้เนาะพี่น้องเนาะอืมเอาถ้าบอกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผมเนาะขออภัยด้วยเพราะมันหลายประเด็นมาก
ใช่ใช่อ่ะ ใช่ใช่ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงกับกับคอมเมนต์กับเอ่อ
โอเค เบาๆหน่อยเนาะเอออืม
เบาๆแน่เนาะเพราะว่าบอสโจก็ได้ออกมาเบาแล้ว
แมนค่ะ
อืมก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ
ใช่พอพูดกันแล้วต่อไปก็คือแบบจบเนาะให้เพิ่น
ครับ
เดินตามความฝันของของน้องอ่ะ
แมน ครับผมเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาศิลปินนี่อยู่ในวงของเพลินกันยังมีอีกหลายๆคนเลยทุกคนมีคุณภาพหมดเลยเก่งๆทั้งนั้นแล้วน้องยังน้องสู้ใจเนาะน้องแคทเนาะเลือกทางเดินได้เลือกไปอยู่กับไหทองคำนี่น้องกับเลยเล่งเห็นแล้วว่าโอกาสมาถึงแล้วเนาะน้องกลับไปตามหาความฝันต่อไปก็ขอให้น้องดังๆปังๆแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับมือนี้สาวกุ๊กเขมราฐ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ แมน ค่ะ ค่ะ
บาวโจดีไซน์ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ